สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเกาเหลาหมูเด้งกันนะ เราจะมาหั่นหัวไชเท้ากันก่อนนะคะ หั่นเสร็จพักไว้แล้วเราจะมาหั่นก้อนเลือดไก่กัน หั่นได้ตามความชอบเลยนะคะ เล็กใหญ่ตามใจชอบ ต้มต่อไปจนน้ำซุปใสนะคะ ถ้ามีฟองเราก็จะช้อนฟองออกนะ น้ำซุปเริ่มเข้าที่เราก็จะปรุงด้วยซีอิ๊วขาว แล้วตามด้วยก้อนเลือดไก่ที่เราหั่นไว้ พอทุกอย่างเริ่มสุกเราก็จะมาบีบหมูกันนะคะ หมูวันนี้ใช้เป็นหมูเด้งนะ ใครชอบลูกเล็กลูกใหญ่บีบได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ บีบตอนน้ำร้อนนะ ถ้าเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมา ต้มต่อไปสักพักดูว่าหมูเราเริ่มสุกแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หอมน่าทานมาก ซดร้อนร้อนๆ เวลาทานเราก็จะใช้ผักที่เราชอบหั่นแบบนี้เลยนะ แล้วก็เอาน้ำซุปร้อนๆราดลงแบบนี้เลย ผักจะได้สุก โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีหรือพริกไทยป่นตามชอบได้เลยนะคะ เวลาทานเราสามารถปรุงรสเพิ่มได้ตามชอบได้เลย เวลาทานก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ขอให้มีความสุขกับเมนูวันนี้นะคะ